ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่ง วันนี้เรามาถึงอายะที่105ยังอยู่ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ซึ่งเป็น สุเราะห์ที่อยู่ในยุคที่7นะพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์นะว่าเราเรียนรู้กันมาจนถึง ยุคที่7ละนะอย่างที่เราได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนว่าค่อยๆเรียนรู้ในอายะห์กุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานมาเพื่อเราจะ ได้ผ่านในวะฮีที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาแล้วเราจะได้รู้ว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้นำอะไร มาบอกกับเราแล้วก็ได้มีหลักการอะไรที่อัลเลาะห์ตะอาลามาบอกกับเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องมาทำความเข้าใจหรือว่าเราต้อง มารู้และเข้าใจใน ทุกจุดทุกแง่มุมทุกประเด็น นะซึ่งบางเรื่องราวที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการใช้การวิเคราะห์ใช้การ พิจารณาซึ่งเรากลับไปหา <coughs> บรรดาผู้รู้กลับไปหาบรรดาอุลามะ ส่วนในส่วนมากของอายะห์กุรอานเนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของพวกบันิอิสราเอลเรื่องราวของชนรุ่นก่อนเรื่องราวที่เป็นอิบเราะห์เป็นบทเรียนให้เราได้คิดใคร่ครวญเราก็นำมาซึ่งเป็นบทเรียนอย่างในวันนี้นะอายะห์ของเราในวันนี้นะอายะห์ที่105นะ แล้วก็106 107 108เนี่ยเป็นอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึง เรื่องราวของการเป็นพยานซึ่งย้อนกลับมาถึง ในบทบัญญัติหรือว่าใน สิ่งที่เราจะนำมาปฏิบัติในเรื่องของการที่เวลาที่เราอยากจะให้คนหนึ่งคนใด มาเป็นพยานหรือว่ากฎเกณฑ์ในการที่เราจะเป็นพยานแล้วก็ในอัลเลาะห์ตะอาลาได้บทบัญญัติในเรื่องของการเขียนวสียะห์การเขียน คำสั่งเสีย นะแล้วก็เราไปดูเรื่องราวของการขยายความในเรื่องของวิชาการแบ่งมรดก นะว่าใน มรดกที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเอาไว้เนี่ยว่ามีกฎเกณฑ์อย่างไรบ้างแล้วก็วซียะห์ที่เราจะสามารถเขียนให้ได้เนี่ยเราเขียนให้กับใครได้บ้างซึ่งมีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากำกับในเรื่องของหลักการต่างๆเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้กฎเกณฑ์นะเบื้องต้นเพื่อให้เราได้รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้กล่าวกับเราไว้อย่างไรส่วนรายละเอียดในเรื่องของ การชี้แจงในเรื่องของการเขียนวซียะห์หรือว่าการเป็นพยานเนี่ยมันมีการขยายความอยู่ในหนังสือฟิกนะในหนังสือฟิกในการขยายความหรือว่าในหนังสือตัฟซีรก็มีนะแต่ตัฟซีรกุรอานเนี่ยมีอยู่หลากหลายการเขียนตัฟซีรตามความถนัดของบรรดาอุลามะที่ได้เขียนตัฟซีรใน <coughs> ในยุคที่เขาเป็นอยู่หรือว่าตามความเหมาะสมในยุคที่เขาเขียนตัฟซีรนั้น ซึ่งอุลามะบางท่านเนี่ยได้เขียนตัฟซีรที่ถูกเรียกว่าตัฟซีรอะห์กามการอธิบายอัลกุรอานด้วยกับการอธิบาย อายะที่เป็นกฎเกณฑ์ต่างๆเป็นบทบัญญัติต่างๆว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้เขาก็จะพยายามที่จะเอาหะดีษเอาหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเอามาประกอบกับอายะห์แล้วก็นำ มาอธิบายในอายะนี้ในอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้นี่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในเรื่องราวของการเป็นพยานแต่ในมัจลิสของเราในการเรียนรู้ของเราในยามในทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเราไม่ได้เก็บทุกอะไรฮะเก็บทุกเรื่องราวของตัฟซีรแต่ว่าเรานำความเข้าใจมาทำความเข้าใจในอายะห์กุรอานเหมือนอย่างที่อุลามะบางท่านได้เอาใจใส่กับการอธิบายเรื่องของมุมในเรื่องของอะกีดะห์ บางท่านอธิบายในเรื่องของมุมไปทางด้านของการ ภาษาอาหรับหนังสือตัฟซีรบางเล่มได้เอาใจใส่กับเรื่องของการอิอรอบนะหนังสือบางเล่มเพียงแค่เป็นการนะเพียงแค่เป็นการบอกอะไรฮะบอกความหมายของคำศัพท์อย่างเช่นตัฟซีรจาลาเลน นะของจาลาเลนไซยูตีจาลาเลนมะฮัลลีเนี่ยเขาเป็นตัฟซีรเพียงแค่บอกความหมายนะแล้วก็อธิบายคำศัพท์ที่มันค่อนข้างจะยากอย่างตัฟซีรซาดีนะเป็นตัฟซีรที่เขียนออกไปในมุมของเรื่องของอะกีดะห์ ตัฟซีรอิบนุกะซีรนะเป็นตัฟซีรบินมะซูรที่เอาใจใส่กับการกล่าวถึงหลักฐานที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหล่านั้น นะแล้วก็ตัฟซีรของใคร อัฎวาอัลบยานเชงกิตี้ถ้าหากว่าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องของการตัฟซีรอายะห์กุรอานด้วยกับเรื่องอะห์กามเรื่องของกฎเกณฑ์เรื่องของบทบัญญัติต่างๆให้ไปดูตัฟซีรของเชงกิตี้ ที่ตั้งชื่อว่าอัฎวาอัลบยานหรือว่าอันจามิอะลิอะห์กามิลกุรอานนะครับเป็นอีกหนึ่งตัฟซีรที่ พูดคุยหรือว่าเขียนมาในมุมของการอธิบายอะห์กามกุรอานกฎเกณฑ์ต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางบทบัญญัติไว้ ในอายะห์กุรอานแล้วก็มีตัฟซีรอีกหลายเล่มบางตัฟซีรนะพี่น้องที่บรรดาอุลามะได้ อธิบายให้กับเราว่าในเรื่องของการรับตัฟซีรบางตัฟซีรเป็นตัฟซีรที่ เขียนในแง่มุมของลูกะห์ของทางด้านภาษานะแต่ว่าคนที่เขียนเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของหลักการอะกีดะห์บางทีก็มีการอธิบาย ในอายะห์ที่เกี่ยวกับ อะกีดะห์ทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือตัฟซีรบางเล่มเนี่ยบรรดาอุลามะได้ นาซีฮะห์ได้เตือนเราว่าอย่าอ่าน นะไม่สมควรที่จะอ่านตัฟซีรที่มีการเขียนทำให้เราได้มีความเข้าใจผิดเพี้ยนไปจากเป้าหมายที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมาแต่ให้เราเอาใจใส่กับตัฟซีรที่ เป็นหลักที่บรรดาอุลามะได้ แนะนำเรามาก็คือตัฟซีรอิบนุกะซีร อิบนุกะซีรคือที่เราเรียกว่าตัฟซีรบินมะซูรคือการตัฟซีรกุรอานด้วยกับตัวบทหลักฐานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในกุรอาน แต่ในวันนี้นะพี่น้องเรามาทำความเข้าใจหรือว่ามา เอาความหมายของอัลกุรอานเพื่อให้เราได้ผ่านความเข้าใจของอัลกุรอานโดยการอธิบายของเรา ในยามเช้า วันนี้เราถึงอายะที่105อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะลัยกุมอันฟุสกุมลายะดุรกุมมันฎัลละอิซะฮตะดัยตุม อิลัลลอฮิมัรญิอุกุมญะมีอันฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มะลูนอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่ มีศรัทธาแล้วทั้งหลายพี่น้องจะเห็นได้ว่าในซูเราะห์นี้เนี่ยซูเราะห์มาอิดะห์เนี่ยได้มีคำว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอยู่หลายที่ด้วยกันเพราะอะไรฮะเพราะเป็นอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติ นะวางบทบัญญัติแล้วก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้นำ ให้กล่าวกับบรรดามุมินแล้วก็ให้มุมินได้มีการเอาใจใส่ กับอายะห์ กับกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำลังจะบอกเนี่ยเพราะฉะนั้นในอายะห์นี้อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายอะลัยกุมอันฟุสกุมลายดุรกุมมันฎัลละอิซะฮตะดัยตุม อะลัยกุมอันฟุสกุมคือจงเอาใจใส่กับตัวพวกเจ้าเอง ลายดุรกุมมันฎัลละอิซะฮตะดัยตุม ลายดุรกุมก็คือไม่เป็นโทษอะไรกับพวกเจ้ามันฎัลละ คือจะมีคนที่หลงทางเนี่ยไม่ได้เป็นโทษอะไรกับพวกเจ้าอิซะฮตะดัยตุมเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้รับทางนำแล้วพี่น้องในอายะนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอ่านอายะนี้แล้วเราทำความเข้าใจเองโดยที่เราไม่ได้กลับไปดูตัฟซีรเราไม่ได้กลับไปดูหนังสือการอธิบายอัลกุรอานของบรรดาอุลามะหรือไม่ได้ย้อนไปดูหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆอาจจะทำให้เราเข้าใจว่าตัวใครตัวมัน ไม่ต้องมีการเตือนกันไม่ต้องมีการใช้ให้ทำความดีไม่ต้องมีการห้ามปรามความชั่วไม่ต้องมีการมาตักเตือนมาอะไรกันนะแต่เวลาที่เราอ่านอายะนี้เนี่ยให้เราดูว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เน้นย้ำในเรื่องของการใช้ทำความดีเรื่องของการตักเตือนซึ่งกันและกันในเรื่องของการเอาใจใส่กันในเรื่องของการซึ่ง ในการอิสติดลาลหรือว่าในการที่เราจะยกหลักฐานในเรื่องใดเนี่ยดังที่เราได้คุยกันไปในหลายๆครั้งนะพี่น้องว่าเวลาเรายกหลักฐานในเรื่องใดเนี่ยบรรดาอุลามะในแนวทางก็คือเอาหลักฐานในเรื่องนั้นเนี่ยเอามารวมกัน แล้วก็วิเคราะห์จากหลักฐานจากตัวบทซึ่งในอายะนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอ่านโดยผิวเผินเราอาจจะเข้าใจว่าโอ้บรรดาผู้มีศรัทธาทั้งหลายตัวของพวกเจ้าให้เอาใจใส่ดูแลตัวของเจ้าเองแล้วก็ไม่ใครจะหลงทางเนี่ยมันไม่เป็นโทษอะไรกับพวกเจ้าเวลาที่พวกเจ้าได้รับทางนำแล้ว แต่ ท่านอบูบักรซิดดีกอบูบักรซิดดีกได้ เวลาท่านได้ยินคนที่ยกหลักฐานอายานี้แล้วก็ไม่ยอมตักเตือนกันแล้วก็บอกว่าดูแลตัวเองเอาใจใส่กับตัวเองไม่ยอมมีการตักเตือนกันไม่มีการนัซีฮัตกันอบูบักรก็บอกว่า พวกเจ้าเนี่ยอ่านอายานี้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอะลัยกุมอันฟุสกุมลายดุรกุมมันฎัลละอิซะฮตะดัยตุมโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าจงเอาใจใส่กับตัวของพวกเจ้าเอง ใครจะหลงทางจะไม่เป็นโทษอะไรกับพวกเจ้าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับทางนำแล้วแต่ท่านอบูบักรได้บอกว่าแต่ฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าถ้าหากว่า เวลาที่พวกเจ้าไม่ยอมใช้กันทำความดี หรือว่าไม่ยอมห้ามปรามความชั่วนะก็กลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะลงบาลาลงมา ให้กับพวกเจ้า หมายความว่าเวลาอบูบักรเห็นคนยกหลักฐานโดยที่ไม่มีการอะไรไม่มีการดูวัจุนอิสติดลาลไม่มีการดูวิธีการยกหลักฐานแล้วก็ไม่ได้มีการดูตัวบทที่มาพูดถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มีอายะห์หลายๆอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงการใช้ทำความดีการห้ามปรามความชั่วนะที่ อัลลอฮฺตะอาลาที่เราได้พูดคุยกันไปในซูเราะห์นี้นะพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าลุอินัลลซีนะกะฟะรู บรรดาผู้ที่ปฏิเสธจากผู้บันิอิสราเอลเนี่ยถูกขับไล่และให้ออกห่างจากความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรฮะในต่อมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า พวกเขาทั้งหลายเนี่ยลายตะนาฮานะอัมมุงกะรินฟะอะลู พวกเขาไม่ยอมห้ามปรามกันในเรื่องของความชั่วในเรื่องของสิ่งไม่ดีที่เป็นสิ่งที่เป็นบาปแล้วพวกเขาทั้งหลายก็ปฏิบัติกันคือปฏิบัติในสิ่งที่มันเป็นบาปแล้วก็ไม่ยอมห้ามปรามสิ่งที่มัน เป็นบาปเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยเป็นอายะที่ บอกให้เราให้กำลังใจเราในการที่เวลาที่เราทำการเผยแพร่แล้วเวลาที่เราทำการดะวะแล้วเวลาที่เราทำการสอนผู้คนแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีการตอบรับ นะเวลาที่คนไม่ทำการตอบรับเนี่ยเราไม่ต้องหนักใจ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของเราในการใช้ทำความดีในการห้ามปรามความชั่ว แต่ไม่มีการตอบรับเราไม่ต้องหนักใจให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติก็คืออะไรฮะเราเอาใจใส่ในการที่เราเดิน บนเส้นทางตรงของเราให้อยู่บนแนวทางที่อยู่บนซิรอตัลมุสตะกีม ถึงแม้ว่า คนที่เขาได้รับคำเตือนจากเราไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับทางนำหรือว่าเขาจะไม่ยอม ยืนหยัดอยู่บนสิ่งที่ถูกต้องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาก็ตาม นี่คือความเข้าใจที่บรรดาอุลามะได้ถ่ายทอดมาให้กับเรานี่คือหนึ่งในประโยชน์ที่เราได้จากการที่อะไรฮะจากการที่เราเรียนรู้ผ่านบรรดาอุลามะเรียนรู้ผ่าน บรรดาผู้รู้โดยเฉพาะการอธิบายตัฟซีรการอธิบายกุรอานนะไม่ใช่การที่เราอ่านอายะห์กุรอานแล้วเราก็นำมาอธิบายเอง แต่ให้เราดูว่าบรรดาอุลามะเนี่ยเขาอิสติมบาตหลักฐานกันแบบไหนอิสติมบาตคือการยกหลักฐานการนำหลักฐานมาใช้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยเขานำหลักฐานนำตัวบทตรงไหนมาใช้แล้วก็มาใช้ในเรื่องใด อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสต่อมาว่าอิลัลลอฮิมัรญิอุกุมญะมีอา การกลับไปหาของพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทั้งหมดเลยฟะยุนับบิอุกุมบิมากุนตุมตะอ์มะลูนดังนั้นพระองค์ก็ จะบอกกับพวกเจ้า ด้วยกับสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติกันมา อายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ถึง การที่เราต้องเอาใจใส่กับการยืนหยัดอยู่บนทางนำยืนหยัดอยู่บน ซิรอตัลมุสตะกีมแล้วก็แก้ไขตัวเราเองอยู่เสมอถึงแม้ว่าเวลาที่เราดะวะกับคนอื่นแล้วเนี่ยมันจะไม่รับการตอบรับหรือคนอื่นจะไม่ทำการตอบรับเนี่ยเราก็จะต้องยืนหยัดอยู่เสมอแล้วก็ให้เรารู้อยู่เสมอว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา และอัลลอฮฺตะอาลาจะบอกกับเราในสิ่งที่พวกเราทั้งหลายได้ปฏิบัติกันมาหมายความว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยให้เตรียมเอาไว้ว่าเราจะถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแน่นอน อายะต่อมาอายะที่106อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสต่อมาว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูชะฮาดะตุบัยนิกุมอิซาฮะฎรอะฮะดะกุมุลเมาตฮีนัลวะซียะฮ์อิษนานิซวาอะดลิมมินกุมเอาอาคารานิมินฆอยริกุมอินอันตุมฎรบตุมฟิลอัรฎฟะอัศาบัตกุมมุซีบะตุลเมาตตะฮบิซูนะฮุมามินบะอดิศศอลาฮ์ฟะยุกซิมานิบิลลาฮิอินอิรตะบะตุมลานัชตรีบิฮิซะมะนันวะลากานะซากุรบะ วะลานักตุมุชะฮาดะตัลลอฮิอินนาอิซัลละมินัลอาซิมีน อายะนี้เป็นอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องของการเป็นพยาน นะการเป็นพยานก็คือถ้าหากว่าเราได้เดินทางนะโดยสรุปของอายะนะเพื่อพี่น้องให้พี่น้องได้เข้าใจกันว่าอายะนี้พูดถึงถ้าหากว่าเราได้เดินทางไปเนี่ยนะแล้วก็เรา กลัวว่าเราจะเสียชีวิต หรือว่าเราคิดว่าในการเดินทางของเราเนี่ยเราอาจจะเสียชีวิตได้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้มีอายะนี้เนี่ยมาแนะนำเราในเรื่องของการเขียนวะซียะห์ การเขียนคำสั่งเสียแล้วก็ให้มีพยาน ที่เรามาดูว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้อย่างไรยาอายุฮัลลซีนะอามานูโอบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายชะฮาดะตุบัยนิกุมอิซาฮะฎรอะฮะดะกุมุลเมาต ชะฮาดะห์คือการเป็นพยานระหว่างพวกเจ้า เวลาที่มีความตายมาถึงพวกเจ้าหมายความว่าเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยได้ใกล้จะตายพี่น้องในอายะต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงว่าเวลาที่ความตายได้มาถึงพวกเจ้าไม่ได้หมายความว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ตายแล้ว เหมือนดังในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าลักกีนูเมาตากุม นะจงตัลเกนตัลเกนก็คือการสอนกะลิมะชะฮาดะห์การสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้สอนเมาตากุมคำว่าเมาตากุมตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ไปสอนคนตายที่อยู่ในหลุมฝังศพแล้ว แต่ในตรงนี้เนี่ยอิหม่ามนะวะวีเองเนี่ยซึ่งเป็นอิหม่ามของมัซฮับชาฟิอี ได้อธิบายหะดีษนี้ในคำอธิบายในซอฮีฮ์มุสลิมอิหม่ามนะวะวีได้บอกว่าลักกีนูเมาตากุมคือให้สอนคนที่ใกล้ตายของพวกเจ้า ในภาษาอาหรับพี่น้องเวลาเราอยากจะเข้าใจภาษาอาหรับเนี่ยให้เราย้อนกลับไปดูว่าบรรดาคนอาหรับเนี่ยเขาอธิบายอย่างไรหรือบรรดาอุลามะเนี่ยเขาได้อธิบายอย่างไรเพราะท่านนบีได้พูดภาษาอาหรับในภาษาที่ชาวอาหรับได้มีความเข้าใจ และไปดูว่าอุลามะมัซฮับชาฟิอีของเราเนี่ยได้ทำการอธิบายไว้อย่างไรเราจะได้เวลาเรายกหลักฐานเนี่ยเราจะได้ไม่ยกหลักฐานตามความเข้าใจของเราเองหรือว่าจะพูดอีกอย่างนั่นคือไม่ยกหลักฐานตามอารมณ์ตามอำเภอใจของเรา เวลาที่เราได้ทำการตะละเกนให้กับคนที่อยู่ในหลุมฝังศพคือฝังไปแล้วแล้วก็ไปสอนให้เขากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ทั้งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนะกะลาตุสมิอุลเมาตาวะลาตุสมิอุสซุมมัดดุอาแท้จริงเจ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะให้คนตายเนี่ยได้ยินได้ วะลาตุสมิอุสซุมมัดดุอาแล้วก็ไม่สามารถที่ทำให้คนที่ หูหนวกเนี่ยได้ยินคำเรียกร้องได้เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้เปรียบเทียบบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเจ้าไม่สามารถที่จะให้คนที่ตายไปแล้วเนี่ย มาทำการได้ยินได้เพราะฉะนั้นในการตะเกนในอายะนี้ตามที่บรรดาอุลามะได้อธิบายเอาไว้เนี่ย คือเป็นการสอนคนที่ใกล้จะตายส่วนการตะละเกนการที่เราไปสอนคนที่อยู่ในฝังศพเนี่ยเป็นการ เอาของศาสนาอื่นที่เขาได้มีการสวดคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็มาทำการคิดว่าเราจะต้องสวดเหมือนของเขาพี่น้องให้เรามาเข้าใจง่ายๆเลยนะว่าหลักความเชื่อของเรากับหลักความเชื่อของเขาของศาสนาอื่นเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน ของเขาในเวลาคนที่ตายไปแล้วเนี่ยจะมีการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกว่าอะกีดะห์ตะนาซุคการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นหลักความเชื่อของหลายๆศาสนา นะว่าเวลาคนตายไปแล้วเนี่ยต้องวนเวียนกลับมาเกิดใหม่กลับมาเกิดมาใช้กรรมแล้วก็ต้อง มาใช้กรรมจนกระทั่งว่าใช้กรรมหมดเนี่ยจนเขาถึงจะไปถึงจุดที่เรียกว่านัรฟานาเรียกว่าจุดอะไรนะจุดความว่างเปล่าความสบาย เพราะนั้นเวลาคนที่ตายไปแล้วของเขาเนี่ยเขาจึงต้องมีการสวดเพื่อให้ศพเนี่ยไปสู่อะไรฮะไปสู่การกลับคืนสู่ร่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่อะไรกว่าเดิมแต่ของเรานะพี่น้องของเราการสอนของเราเนี่ยเป็นการสอนที่เราจะสอนกันก่อนตาย ส่วนหลังตายเนี่ยมีแต่การขอดุอาให้ นะขอดุอาให้กับเขาแต่ว่าการไปสอนตะละเกนในหลังจากที่เขาได้อยู่ในฝังศพแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีในบทบัญญัติของ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไม่ได้มีในบทบัญญัติของมัซฮับชาฟิอีถ้าหากว่าเราไปดูในฟิกความเข้าใจของอุลามะมัซฮับชาฟิอีได้อธิบายเอาไว้เนี่ยเราก็จะพบว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้มีในบทบัญญัติของมัซฮับชาฟิอีของเรา นะที่ผมใช้คำว่ามัซฮับชาฟิอีของเราเนี่ยก็คือในบ้านเมืองเราหรือที่เราอยู่กันเนี่ยนะเราใช้วิชาฟิกที่เอามาจาก อุลามะของมัซฮับชาฟิอีแต่เวลาที่เราอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจของเราเนี่ยเราก็เอามัซฮับของเราเนี่ยออกไปข้างๆแล้วเราก็ปฏิบัติแล้วก็ยกหลักฐานในสิ่งที่มันที่บรรดาอุลามะเขาไม่ได้ยกหลักฐานกัน ถ้าย้อนกลับไปดูอิหม่ามนะวะวีเนี่ยที่เราได้นับกันว่าเป็นหนึ่งในอุลามะหลักของมัซฮับชาฟิอีเนี่ยเขาอธิบายหะดีษนี้ลักนุมอตากุมเนี่ยก็คือการตัลเกณฑ์คนที่ ใกล้ตาย คือคนที่ยังไม่ตายเพราะว่าคำสอนการสอนตะละเกณฑ์กันการสอนให้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ก็ตอนที่เขายังไม่ตายพี่น้องแม้กระทั่งว่าเวลาที่วิญญาณถึงลูกกระเดือกแล้วเนี่ยการสอนตะละเกณฑ์เนี่ยยังไม่เป็นประโยชน์เลยหรือการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในตอนที่เขาจะตายแล้วเนี่ยยังไม่ได้เป็นประโยชน์ดังที่ ฟิรอูนในตอนที่น้ำจะท่วมเขาแล้วเขาก็กล่าวคำว่าบอกว่าตอนนี้ฉันศรัทธาแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าตอนเนี้ยเหรอนะเพราะฉะนั้นการตอบัตตัวเนี่ยจะเป็นประโยชน์ กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตอบัตตัวเนี่ยเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อวิญญาณยังไม่ถึงลูกกระเดือก หรือว่าดวงอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันตกคนที่มีชีวิตอยู่ในตอนช่วงบั้นปลายอาคิเราะห์ซะมานเนี่ยพอดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเมื่อไหร่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาจะตอบัตตัวเขาจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้เป็นประโยชน์หรือว่ากิยามะซูรอกิยามะเล็กเนี่ยเวลาที่คนเรา รู้ความตายมาถึงแล้วเนี่ยแล้วจะกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแล้วเวลาที่ตายไปแล้วแล้วเราไปสอนเขาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อะไร นี่คือหลักการที่บรรดาอุลามะได้อธิบายไว้ให้กับเราส่วนในอายะนี้นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูชะฮาดะตุบัยนิกุมอิซาฮะฎรอะฮะดะกุมุลเมาต การโอบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายการเป็นพยานระหว่างพวกเจ้าเวลาที่มีความตาย ใกล้มาถึงพวกเจ้านะเพราะฉะนั้นในอายะนี้ทำให้เราได้มาตีความทำความเข้าใจในเรื่องของเวลาที่ความตายได้มาถึงแล้วถ้าแปลตามตัวนะความตายได้มาถึงแล้วแต่ในความเข้าใจภาษาอาหรับที่คนอาหรับอธิบายที่บรรดาอุลามะอธิบายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายให้บรรดาซอฮาบะห์เข้าใจก็คือเวลาที่ความตายใกล้จะมาถึงฮีนัลวะซียะห์ ก็คือในตอนที่จะมีการวะซียะห์ อิสนานิ รวาอัดลิมมินกุมก็คือให้มีพยานสองคน นะมีพยานสองคนที่มาจากพวกเจ้า เอาอาคารานิมินกอยริกุมสองคนที่มาจากพวกเจ้าคือสองคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันกับเราหรือเอาอาคารานิมินกอยริกุมหรือว่ามีสองคน ที่ไม่ใช่พวกเจ้าไม่ใช่พวกจากพวกเจ้าก็คืออะไรฮะคือคนที่ไม่ใช่มุสลิมตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะได้บอกว่า เป็นที่อนุญาตนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าในอายะนี้บอกว่าเป็นที่อนุญาตในการที่เราจะให้คนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมาเป็นพยานที่เป็นคนที่เราเชื่อถือได้ในตอนที่ไม่มีพยาน มุสลิม ในตอนที่เราเดินทางด้วยกันเนี่ยนะแล้วเราก็ต้องการเขียนวะซียะห์แล้วก็ต้องให้มีพยานสองคนแล้วไม่มีมุสลิมเราก็ให้พยานที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมาเป็นพยาน ตอนนี้อุลามะได้บอกว่ามีสิ่งที่เราได้จากอายะนี้คืออนุญาตให้ ในยามที่เราเดินทางเนี่ยมีพยาน ที่ไม่ใช่มุสลิมสองคนในเวลาที่เราไม่มีมุสลิมมาเป็นพยาน และสองอายะที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าอนุญาตให้เราเดินทางกับคนที่ไม่ใช่มุสลิม อินอันตุมดอรบะตุมฟิลอัรฎ ถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้เดินทางไปบนหน้าพื้นดินฟะอซาบัตกุมมุซีบะตุลเมาตและ มุซีบะตุลเมาต ความมุซีบะห์บททดสอบในความตายเนี่ยได้มาถึงพวกเจ้าตะฮบิซูนะฮุมามินบะอดิศศอลาห์คือให้เจ้าเนี่ยเอาสองคนที่จะมาเป็นพยานเนี่ย มาอยู่หลังละหมาด คือหลังละหมาดเนี่ยเรียกสองคนที่จะเป็นพยานเนี่ยมาฟะยุกซิมานิบิลลาฮิอินอิรตับตุมลานัชตรีบิฮิซะมะนาวะลากานะซากุรบาแล้วก็ให้ทั้งสองเนี่ยได้ทำการสาบานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อินนิรตับตุมลานัชตรีบิฮิซะมะนะวะลากานะซากุรบาให้ทั้งสองเนี่ยมาทำการเป็นพยานในเรื่องของการเป็นพยานของทั้งสองนะว่าเขาจะ อะไรอะไม่ลานัชตรีบิฮิซะมะนันกอลีลาเราจะไม่ซื้อด้วยกับ ซะมะนันลานัชตรีบิฮิซะมะนะวะลากานะซากุรบาเราจะไม่ซื้อด้วยกับราคาคือเราจะไม่เอาคำมั่นสัญญาของเราเนี่ยที่ได้เป็นพยานเนี่ยเอาไปแลกกับผลตอบแทนในโลกดุนยาวะลากานะซากุรบาและถึงแม้ว่าคนที่เราจะ เป็นพยานเท็จให้เนี่ยจะเป็นคนที่เป็นญาติใกล้ชิดก็ตามวะลานักตุมุชะฮาดะตัลลอฮ์อินนาอิซัลละมินัลอาซิมีนและเราจะไม่มีการปกปิด ชะฮาดะห์ของอัลลอฮ์ปกปิดการเป็นพยาน ในเรื่องหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนาอิซัลละมินัลอาซิมีนแท้จริงเราเนี่ยเมื่อนั้นคือเมื่อใดที่เราปกปิดชะฮาดะห์ปกปิดการเป็นพยานเนี่ยเราก็ จะเป็นหนึ่งในคนที่เป็นคนบาปเพราะฉะนั้นในอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งเสริมเราในการเขียนวะซียะห์ ในยามที่เรามีความรู้สึกหรือว่าในยามที่เรากลัวว่าความตาย จะเข้ามาถึงในยามที่เดินทางแล้วก็ให้มีพยานสองคนที่เป็นมุสลิมถ้าไม่มีมุสลิมให้เราเอาคนที่ไม่ใช่มุสลิมแล้วยังมีหลักการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้หลังจากอายะนี้มาพบกันต่อในวันพรุ่งนี้นะกับการพูดคุยในเรื่องของชะฮาดะห์เรื่องของการเป็นพยานและก็เรื่องของการเขียนวะซียะห์ ในยามที่เราได้ทำการเดินทางสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์